เมื่อเวลา 7 นาฬิกาหัวน้ำบนถนนวิภาวดีรังสิตอยู่บริเวณซอยวิภาวดีรังสิต 3 ทำให้ท่วมพื้นที่โดยรอบสูงกว่า 30-40 เซนติเมตร ตำรวจจราจรจึงให้รถเล็กที่จะมุ่งหน้าขึ้นห้าแยกลาดพร้าวเลี้ยวซ้ายเข้าสุทธิสารหรือซอยวิภาวดีรังสิต 3 เพื่อไปออกถนนพหลโยธิน น้ำที่เอ่อล้นขึ้นมาจากคูระบายน้ำเข้าท่วมด้านหน้าอาคารพาณิชย์บริเวณนี้หลายแห่งเช่นสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐระดับน้ำสูงจากพื้นปกติประมาณ 20 เซนติเมตรแต่อาคารได้เตรียมคันกระสอบทรายกั้นน้ำไว้แล้วน้ำจึงไม่เข้าท่วมพื้นที่ด้านใน เช่นเดียวกับอาคารเล่าเป็งง้วนซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีโทรทัศน์สปริงนิว ผ่านไป 9 ชั่วโมงทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งพบว่าระดับน้ำบนถนนวิภาวดีรังสิตลดลงกลับเข้าสู่ภาวะปกติหัวน้ำกลับมาอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นบริเวณ 5 แยกลาดพร้าวขณะที่ระดับน้ำในคูระบายน้ำด้านหน้าสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลดลงกว่า 50 เซนติเมตรทิศทางของน้ำไหลลงคลองบางซื่ออย่างรวดเร็ว ผู้อำนวยการศูนย์พลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรกล่าวว่าสาเหตุที่น้ำบนถนนวิภาวดีรังสิตลดลงจากช่วงเช้าเนื่องจากมีการสูบน้ำจากคูระบายน้ำลงคลองบางซื่อเพื่อผันน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาแต่มั่นใจว่าจะไม่สามารถต้านทานมวลน้ำก้อนใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาได้พร้อมคาดการณ์ว่าน้ำจะไหลไปถึงแยกดินแดงในอีก 1-2 วันนี้โดยมีความสูงวัดจากถนนวิภาวดีรังสิต 10-20 เซนติเมตร
อ๋อเขาสูบน้ำเขาสูบเลยไปนิดนึงเขาสูบลงบางซื่อเขาสูบลงบางซื่อมันก็ลดลงไปน้อยแต่ว่าน้ำเหนือมันมาเยอะมันจะสู้ไม่ไหวหรอก
เครื่องสูบน้ำบริเวณคลองบางซื่อตรงนั้นที่จะออกไปเจ้าพระยานี่คิดว่าไม่น่าจะสู้มวลน้ำที่จะมาได้ไหวหรอครับ
ใช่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 สู้ไม่ได้ก็เพราะถึงกทมถึงประกาศเตือนนะครับ
อย่างน้ำจากที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวจะมีโอกาสไหลเข้าไปเลยสุทธิสารไหมครับอาจารย์
แน่นอนดิก็ต้องไปอยู่แล้ว ทางของมันไปมันต้องไปอยู่แล้วสุทธิสารห้วยขวางมันต้องไปอยู่แล้ว
แล้วจะไปถึงดินแดงไหมครับอาจารย์
ดินแดงมันอาจจะไปไม่ถึงแต่ว่ามันจะโอบมันจะอ้อมหลังก็คือก็ปล่อยดินแดงไว้เป็นเกาะรอบตัวอยู่หนึ่งเพราะดินแดงมันสูงตรงนั้นนะ
อย่างน้ำที่ไปฝั่งพหลนี่ก็อาจจะมีโอกาสโอบเข้ามาทางวิภาได้ไหมครับ
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องไปได้
ขณะที่ตลอดทั้งวันนี้ที่ห้าแยกลาดพร้าวปัญหาที่พบคือเรื่องของรถขนาดเล็กจอดเสียเช่นรถคันนี้ที่เพิ่งฝ่ากระแสน้ำสูงกว่า 40 เซนติเมตรจนน้ำไหลเข้าท่วมเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้า เจ้าหน้าที่จราจรบกจร.จึงแนะนำให้ประชาชนที่มีรถขนาดเล็กทั้งรถเก๋งและรถแท็กซี่ห้ามสัญจรผ่านห้าแยกลาดพร้าวเพราะบางจุดมีน้ำท่วมสูงกว่า 40 เซนติเมตรและเมื่อรถขนาดใหญ่ขับผ่านก็จะทำให้เกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่ซัดเข้าท่วมเครื่องยนต์อย่างรถคันนี้ได้ วีรนันท์ กันหา Voice TV รายงาน